รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการสาระพันข่าวก่อนข้าวมื้อเที่ยงทาง
ค่ะ
ที เอ็น ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับกับผมเทพสิทธิ์ครับ
ค่ะ และดิฉันไอรินดำรงมงคลกุลค่ะ แน่นอนนะคะ มาพบกับเราเราก็จะนำข่าวที่คุณผู้ชมนะคะ ต้องไม่พลาดนะคะ ได้ว่ามาพูดคุยกัน
อ่า
แล้วก็มาสรุปข่าวนะคะ ในช่วงแรกนี้นะคะ เราไปดูไฮไลท์ของวันนี้กันก่อนเลยนะคะพี่ตังคะ
ครับ ดีครับ
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ไม่มีหยุดโลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทน เพื่อคุณ เพื่อโลก เพื่ออนาคต
ดอนเมืองโทเวทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ บริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน กว่า สามสิบ ปีของประสบการณ์มาตรฐานบริการและความไว้วางใจวัสุธาอิมพอร์ตทางเลือกเพื่อรถหรูสำหรับคนเลือกรถ หรือโทรหาผมได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง ห้า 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 เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ข่าวแรกข่าวแรกทั้งหมดเป็นข่าวที่อยู่ใน กระแสความสนใจ
ค่ะ
ของประชาชนทั้งโลกอีกเช่นกันนั่นคือประเทศอังกฤษเขาจะมีการเฉลิมฉลองครบ
ค่ะ
หกสิบ ปีการครองราชย์ของสมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่สองคือควีนอลิซาเบธที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขาก็หลังประเทศไทยนะนี่เพิ่งทราบนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เออ
ครองราชย์หกสิบปี
ถือว่าพระเจ้าอยู่หัวเรานี่ครองราชย์ยาวนานที่สุดนะ
นาน ค่ะ
ที่พอบอกว่าการเฉลิมฉลองก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจครับปองครับสำหรับควีนอลิซาเบธที่สองเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
พระองค์ท่านเนี่ยก็อยู่ในใจนั่งอยู่ในใจของประชาชนชาวอังกฤษ มากทีเดียวเพราะว่าถ้าดูจากประวัติย้อนหลังก่อนที่ท่านจะครองราชย์เนี่ยท่านเข้าไปร่วมในสมรสมรภูมิรบด้วยนะ
ค่ะ เป็นสุภาพสตรีเนี่ยนะคะ
เออเป็นสุภาพสตรีแล้วอยู่ในเรื่องของเขาเรียกว่าหน่วยอะไรอะ หน่วยพยาบาลเนี่ยอยู่ในสมรภูมิรบเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ท่านขึ้นครองราชย์หลังจากพระเจ้าจอร์จที่หกซึ่งเป็นบิดาของพระองค์ท่านเนี่ยสิ้นพระชนม์นะ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ชาวอังกฤษเขาจะมีการเฉลิมฉลองยังไง ต้องบอกว่าเฉลิมฉลองแหละ เพราะว่าขนาดคนไทยนี่เราเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ทั้งประเทศค่ะ
อืม โอ้แน่นอนแน่นอน เขาก็ถือว่าของเขาก็ใหญ่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับเรานะครับเป็นเรื่องที่แน่นอนนะครับเพราะรัฐบาลอังกฤษก็จะเตรียมจัดงานเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่เลยครับโดยงานขึ้นนี้ก็จะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนปีนี้นี่แหละนะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นที่ผ่านมาเนี่ยสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองนี้ก็จะมีพระราชสารสืบเนื่องในวโรกาสสำคัญครั้งนี้ว่าโอ้ฟังเนี่ยฟังคุณผู้ชมฟังให้ดีข้าพเจ้าปรารถนาที่จะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนอย่างวิเศษที่มอบให้ข้าพเจ้าและเจ้าชายฟิลิปตลอด ที่ผ่านมาและรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างมากที่ได้รับคำอวยพรมากมาย เนื่องในการฉลองครองราชย์ครบ หกสิบ ปีนอกจากนี้ในปีพิเศษนี้ข้าพเจ้าจะอุทิศตนมากยิ่งขึ้นเพื่อรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงโอ้โห
โอ้โห
พระองค์ท่านอยู่สูงในก้าวลงมา
ค่ะ
คล้ายในหลวงของเราจริงๆอ่า
เอาละค่ะ ต้องถามพี่ตังค่ะว่าพี่ตังคะ จากวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยเหลืออีกกี่วันคะ
เอ้าก็เลยเนี่ยวันที่วันที่สิบเก้าเราคุยกันเนี่ยนี่ก็อีกแค่ไม่ถึงสิบวันทำไมอ่ะมีอะไร
มันไม่ถึงสิบวันนะคะ ก็จะลองเงินเดือนนะ
เอ๊ะประเภทเราจ่ายสดลดเชื่อไม่ใช่เหรอ
เออใช่ค่ะ
ไม่แน่แสดงว่าป๋องต้องมีอะไรมากกว่านี้ถามจริงจริงอะไรอะไรมาแซวอะไร
คืออย่างนี้ ก็ ก็คือโอ้โหกว่าจะถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะคะ
เออ
คนชาวยุโรปเนี่ยเขาคงจะต้องอดทนไปอีกมากเลยค่ะ
ทำไม ทำไม
เพราะว่าทางด้านของ เอ่อ ยู เอ็น เนี่ยนะคะศูนย์พยากรณ์อากาศโลกสหประชาชาติเขาออกมาทำนายสภาพอากาศเอาไว้ค่ะว่า
เออ อืมอืม เออ
ชาวยุโรปจะต้องเผชิญกับสภาวะอากาศที่หนาวอย่างรุนแรง
อืม
ต่อไป จนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเตือนมาแบบนี้นะคะก็เลยต้องให้กำลังใจกับชาวยุโรปกันหน่อยเพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนมาที่มีสภาวะอากาศที่หนาวจัดแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ส่งผลให้ชาวยุโรปเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงภาพรวมแล้วเนี่ยฆ่าชีวิตผู้คนไปสี่ร้อย
อืม โอ้โห
คนแล้วนะคะ
อืมอืม
จากอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังดีค่ะพอพ้นเดือนนี้ไปเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ความหนาวเย็นเนี่ยก็จะเคลื่อนผ่านยุโรปไปแล้วแต่ไม่ได้บอกนะคะว่าไปไหนจะมาเมืองไทยหรือเปล่าก็เป็นว่าอดทนจนถึงปลายเดือนนี้แล้วกันนะคะสำหรับทวีปยุโรปอ้าวนี่ก็เป็นข่าวในช่วงนี้นะคะ
ครับ อืม <laughs> อ่า อืม อ่าทีนี้ก็เป็นข่าวเรื่องของภัยธรรมชาติเราพูดถึงภัยธรรมชาติไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่ตอนนี้อ๋อคุณอรินทราบไหมครับ เขาบอกตอนนี้มันมีโรงแรมที่ ที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
facility ใหม่
อืม
ในประเทศเนเธอร์แลนด์
ทราบค่ะเพราะว่าป๋องนี่ไปสืบมา
อ่า ไม่ใช่ไปการ honeymooner นะไม่ใช่สำหรับคนที่ไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ ถ้าไปสำหรับบริการการหย่าร้าง
ค่ะ ใช่แล้วนะคะป๋องไปสืบมาแล้วแหละว่าเขาเขาเรียกว่าเป็นเป็นนักธุรกิจหัวใสเลยนะเขาจัดทำขึ้นที่
แน่ เออทำไม เออ คือทำอะไรที่มัน ตรงข้ามเลย
โอ้ตรงข้ามเลยนะคะคนอื่นเขาจะไปจองที่เพื่อแต่งงานนี่นี่อันนี้แบบอำนวยความสะดวกทุกอย่างสำหรับการ
เออ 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 หย่าร้างเออ
หย่าร้างนะคะก็โรงแรมนี้อยู่ที่กรุงเฮก
เออเนเธอร์แลนด์ที่เมืองหลวงอะแหละ
ที่เนเธอร์แลนด์ ค่ะเนาะก็ชื่อว่า
อ่า
Divorce Hotel
โอ้โหใช้ ชื่อกันเลยโอ้โห
Hard Sell Hard Sell มากๆคือชนเป้าหมายเลยนะคะคือใครอยากที่จะ
อาจริงๆเลยเออ บอกชัดเลย
ใครอยากที่จะหย่ากันแล้วยังมีปัญหายังยังอะไรไม่ลงตัว
เออ ไม่ลงตัวกัน
นัดกันมาเลยที่โรงแรมนี้นะคะ
เออ ที่ที่วอสโฮเทลนี้รับรองได้อย่าสมใจแน่
ใช่ คือนอกจากมีห้องไว้ให้แบบพักผ่อนปวดหัวปวดหัวกลับไปนอนก่อนนะคะเขาก็ยังมีบริการอย่างนี้ด้วยค่ะ
เออ เออ
มีทั้งทนายความนะคะ
เออ
อาทนายความมือดีสำหรับการหย่าเลยแล้วก็นักไกล่เกลี่ย
อืม อืม เออ
มือดีเหมือนกันมาให้
เออ
เจรจาไกล่เกลี่ยทรัพย์สมบัติยังไงลูกแบ่งกันยังไงเอาให้จบนะคะเขาบอกอย่างนี้ถ้ามาใช้บริการที่นี่นะการันตี
อ่า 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 อ่า
เวลาที่เอากระเป๋าเดินออกจากโรงแรมไปเรียกว่า
อ่า สมหวังแน่เหรอ
สมหวังแน่ทุกอย่าง perfect การหย่าร้างของเราได้บังเกิดขึ้นมาแล้วและมีผลแล้วค่ะก็ต้องต่อไปที่เรื่องของการเมืองของอเมริกา
เออ อืม อืม ครับ อ่า อ่า
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่ตัง
โอ้การเมืองก็เป็นเรื่องที่อะไรน่า
โอ้โห
ลุ่มลุ่มดอนดอนมันก็ดูดูเหมือนกับเดิมทีเนี่ยมิตรรอมนี่เนี่ยมาแรง
ค่ะ
มาแรงแซงทางโค้ง แล้วก็เป็นที่ คนที่จอห์นแมคเคนให้การสนับสนุนอย่างแรงมาก
ค่ะ
แล้วช่วงนั้นในช่วงในบารักโอบามาเนี่ยก็
ดูแลภาษีดี
run presidential candidate พร้อมกันนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้จอห์นแมคเคนให้การสนับสนุน แต่ปรากฏว่าในริกแซนโทรัมเนี่ยอดีตวุฒิสมาชิกจากรัฐเพนซิลเวเนียนะ
อืม อืม ค่ะ
ทางเหนือรัฐเพนซิลเวเนียอยู่ทางเหนือเป็นเมือง industrial เป็นเมืองอุตสาหกรรมเลยนะครับเพราะว่าที่พูดตรงนี้ว่าเราเคยไปอยู่ที่นั่นโอ้โหอากาศหนาวเนี่ยเนี่ยชอบอากาศหนาวไปอยู่นั่นเนี่ย
ค่ะ เหรอ โอ้ย
snow เนี่ยสามสี่เมตรเจอไปเลย
โอ้ย ค่ะ
สบายเลยได้อยู่แน่สมใจแน่เขาบอกรัฐนี้นะครับเขาชนะการเลือกตั้งในรัฐในริกแซนโทรัมเนี่ยแหมชื่อจำยาก
กลัว ค่ะ
ในรัฐมิสซูรีมินนิโซตาและโคโลราโดทั้ง สาม รัฐชนะรวดนะครับ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นรัฐมิสซูรีได้คะแนน ห้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าจุดสาม ในมินนิโซตาแล้วก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่รัฐโคโลราโด ซึ่งเรียกว่าเหนือความคาดหมาย
ค่ะ
เพราะรู้ว่ามิตรรอมนีย์จะมาแน่
ค่ะ
อ้าวกลายเป็นว่ามิตรรอมนีย์ไปแพ้ชัยในเรื่องของ primary election มาถึง
อย่างนี้ก็ต้องบอกว่า
การเลือกตั้งครั้งแรกและแค่เป็นการประเดิมทดสอบความรู้สึกความต้องการของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ในแต่ละรัฐเนี่ยว่าจะเอาคนไหนแน่เป็นตัวเรียกว่าเป็นตัว presidential candidate ของ
อืม เป็นตัวแทนพรรค ค่ะ
Republican
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าออกมาเป็น Rick Santorum สำหรับสามรัฐนี้ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ทีเดียว
อืม โอ้ยอย่างนี้ก็ยังยังเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะคะ ก็ยังต้องจับตาต่อไป
วางใจไม่ได้ อืม
ว่าจะมีอะไรการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า คะแนนนิยมจะพุ่งขึ้นมาอีกหรือเปล่าสำหรับผู้ที่ตาม
เลือกตั้งนี่สามารถเรียกว่าเป็นอะไรที่บางทีเรามองแล้วว่าจะเป็นนี้มันพลิกเลยเอ่อ
ค่ะ
last minute ก็ยังมีนะ
ค่ะ อ้าว นะคะ นั่นก็เป็นข่าวในช่วงแรกที่เรามานำเสนอกับคุณผู้ชมนะคะตอนนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องราวดีๆที่คุณปวีณาเตรียมมาให้เรานะคะ
ครับ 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 อ่า
ไปดูกันในช่วงรู้ทันเหตุกับปวีณาหงสกุลค่ะ
ครับไปชมกันครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าสาวโรงงานนะคะอายุ สิบเก้า ปี พาคุณแม่มาร้องทุกข์ที่มูลนิธิปวีณาเขาก็มาแล้วก็ร้องไห้ บอกว่าแขนเขาเนี่ยถูกตัดขาด เพราะว่าเขาไปทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีเป็นโรงงานผลิตผลิตยางตัน ขณะที่เขาทำงานอยู่เนี่ยเขาก็ประสบอุบัติเหตุก็คือสายพานนะคะก็ได้ ตัดแขนเขาเนี่ยขาดนะคะจนกระทั่งถึง ต้นแขน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทาง เพื่อนๆเขาก็นำส่งโรงพยาบาล เขาต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลโดยที่ยังไม่ได้รักษาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเวลานานเป็นสิบชั่วโมง โดยที่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และทำไมยังไม่รักษาเขา ทางโรงงานเนี่ยก็นำเงินมาช่วยเขา หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็บอกว่าจะรับเขาเข้าทำงานต่อ แต่เขาเกรงว่าเขาจะไม่สามารถจะทำงานได้ เพราะว่า ที่เขาโดนตัดเนี่ยนะคะขาดเนี่ยจากโรงงาน ก็คือแขนข้างขวาดิฉันก็ได้ประสานงานไปยังคุณอัมพรนะคะอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือเขาทันทีโดยทางมูลนิธิปวีณาก็ได้พา น้องไปพบกับคุณอัมพรค่ะท่านก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ตรวจสอบโรงงานแล้วก็ประสานกับหน่วยงานทันทีนะคะแล้วก็ส่วนนี้ก็สามารถที่จะได้เงินชดเชยนะคะช่วยเหลือเขาก็หลายแสนบาทนะคะประมาณ สามแสนกว่าบาทโรงงานก็ได้ช่วยเหลือเงินเข้ามาอีก สามหมื่น กว่าบาท แล้วก็ก็จะรับเขาเข้าทำงานด้วยนะคะในกรณีนี้ก็น่าเห็นใจมากนะคะเด็ก ยังอายุไม่เท่าไหร่อายุสิบเก้าปีเองซึ่งก็ มีความตั้งใจแล้วก็ทำงานเพื่อเลี้ยงตัวเองและครอบครัวแต่ปรากฏว่าเกิด สุดวิสัยนะคะอุบัติเหตุเช่นนี้นั่นก็ถือว่าโรงงานหรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญกับ ผู้ที่เป็น พนักงานนะคะเพื่อที่ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้และสามารถที่จะ ทำงานต่อไปได้เช่นนี้ค่ะ
ทุกๆคนหมู่บ้านของเราเออที่มีนกแปลว่ามีป่า น้ำสะอาดปลาก็เยอะ อยากเล่นกีฬาก็ได้เล่น
อายมีปัญหาก็ยังหัวเราะได้ เพราะชีวิตมันดีด้วยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าหนึ่งในโครงการดีๆ ที่กกพร่วมกันคิดช่วยกันทำกับชาวบ้านเพื่อชาวบ้าน คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ดอนเมืองโทเวทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ บริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ไม่มีหยุดโลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทนเพื่อคุณเพื่อโลกเพื่ออนาคต
สู่สุนทรียภาพเพื่อการขับขี่กับยนตกรรมนำเข้าใหม่ วสุธาอิมพอร์ตนำเข้ารถหรูกับราคาที่โดนใจ หรือโทรหาผมได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง ห้า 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 ครับก็ชมคุณปวีณาไปแล้วนะครับรู้ทันเหตุกับคุณปวีณาต้องบอกว่าหนังสือคนใกล้ร้ายกว่าที่คิดน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้คน คุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมรายการนะครับและแน่นอนครับร่วมทำบุญทำกุศลได้กับเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอรายได้นั้นนำเข้ามูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีครับ
ค่ะ ส่วนของตอนนี้ก็จะพาพี่ตังนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมนะคะมาต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ที่น่าสนใจ
อืม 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 อืม
คือฝรั่งเนี่ยเขาเป็นคนที่นักวิทยาศาสตร์อยู่เฉยไม่ได้นะคะเขาชอบสำรวจสำรวจ
เออ ค้นคว้าตลอดเวลา
สำรวจตลอดแล้วก็บางจุดนี่เขาไม่รู้ไปสำรวจทำไมเราเราคิดนะ
วิทยาศาสตร์ก็คือการหาความจริงอ่ะ
ใช่ค่ะ การตั้งสมมติฐานแล้วก็หาความจริงไปตอบสมมติฐานนั้นให้ได้นะคะอันนี้เขาก็ตั้งสมมติฐานเหมือนกันว่าเอ๊ะทวีปแอนตาร์กติกาเนี่ยที่
เออ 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 เออเออเออ เออว่า
เรียกว่าเย็นขั้วโลกเนี่ยนะคะข้างล่างมีอะไร
เออ เออ
ก็อยากไปรู้ว่าข้างล่างมีอะไร
อืม
และในวันหนึ่งเขาก็ไปขุดจนเจอนะคะเขาขุดลงไปใต้
เจออะไร
น้ำแข็งที่ลึกลงไปพี่ตังเชื่อไหมคะว่าเขาขุดลึ
อ่าฮะ ครับ
กเนี่ยกี่เมตรคะ
เป็นกิโลเสียทำมือยาวเงี้ยลึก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 
ลึกค่ะ
เออ
ขุดลงไปได้ยังไงสามกิโลเจ็ดร้อยเมตร
เออ โอ้โห
สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เมตรนะคะ
อ่าอ่าอ่า
นักวิทยาศาสตร์ของเขาอยากจะรู้นะคะก็เอาลงไปดูว่ามันมีอะไรในที่สุดเขาก็ไปค้นพบค่ะว่ามันมีทะเลสาบน้ำจืดอยู่ข้างใต้
อ่า ครับ เจออะไร อย่างนั้นเหรอ
น้ำแข็งที่สูงขนาดนั้นเหมือนในหนังเรื่อง
โอ้โห
The Day After Tomorrow เลยค่ะ
เออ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 ยังเคยดูใช่ทุกอย่างเรียกว่ามาปุ๊บเดียวแข็งหมดเลย
อืม มาเลยเย็น
เออแล้วต้องไปหลบอยู่ในเขาจะปราสาทราชวังอะไรสักอย่างหรือในมหาลัยสักแห่ง
โลกฟรีซเลย ค่ะ ค่ะแล้วก็เอาหนังสือมาเผาให้มันอุ่นๆ
เออ เออ เพื่อ รักษาความอบอุ่นให้กับร่างกาย
ค่ะ ซึ่งจริงๆอยู่บ้านเราก็อุ่นดีอยู่แล้วนะคะแต่เขาก็ไปกันแอนตาร์กติกาไปค้นให้รู้ว่าข้างใต้มีอะไรและในที่สุดเขาก็ค้นพบว่าอ๋อมีทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่
เออ อืม อืม โอ้โหเรียกว่าใต้พิภพใต้แผ่นดินเนี่ยนะ
ใช่อยู่ใต้น้ำแข็งที่สูงขนาดสามกิโลกว่านั่นนะคะไม่รู้ขุดได้ไงคือข่าวของเราก็ไม่ได้ระบุไว้ว่าเขาขุดยังไงแต่ว่าทะเลสาบนี้มีชื่อว่าวอลสต็อกค่ะเขาให้ชื่อว่าวอลสต็อกนะคะเป็นทะเลสาบที่มีมายาวนานกว่า
โอ้โห อืมอืม เออ ครับครับ อืม อ่า อืม
สามสิบ ล้านปีแล้วนะคะแล้วก็การขุดครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นความสำเร็จในรอบยี่สิบปีเลยนะคะของนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียอ่ะให้
โอ้โห อืมอืม ครับ อืม
เขาเรียกให้เครดิตเขาหน่อยนะคะเขาขุดลงไปเนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จต่อจากนี้ไปเนี่ย
ให้เครดิตเขาหน่อยนะ อืม
คำถามคือขุดทำไม
เออ
คำตอบคือว่า
ได้อะไร
เขาจะขุดไปเพื่อจะไปดูว่า
อืม
มีสิ่งมีชีวิตที่ยัง